ร่วมอนุโมทนาบุญค่ะ ต่ายอรทัย มอบทิปหน้าเวที ทำบุญณวัดบ้านโนนสะอาด จังหวัดร้อยเอ็ดค่ะ เรียกได้ว่าเป็นนักร้องขวัญใจมหาชนเลยก็ว่าได้ สำหรับนักร้องลูกทุ่งเสียงหวานอย่างต่ายอรทัย ดาบคำ เจ้าของฉายาสาวดอกหญ้าและราชินีลูกทุ่ง ซึ่งถือได้ว่าเธอคนนี้ประสบความสำเร็จในวงการเพลงอย่างมาก แต่ถึงแม้ว่าเธอจะมีชื่อเสียงที่โด่งดังแล้ว เธอก็ยังมีความน่ารักที่ไม่เคยเปลี่ยนแปลงไปเลยล่ะค่ะ ล่าสุดนี้ต้องขอร่วมอนุโมทนาบุญกับสาวต่ายอรทัยด้วย มอบทิปหน้าเวทีทำบุญณวัดบ้านโนนสะอาดจังหวัดร้อยเอ็ด โดยงานนี้สาวต่ายอรทัยนั้นก็ได้โพสต์ข้อความระบุเอาไว้ว่า เล่นคอนเสิร์ตเสร็จแล้วเงินทิปหน้าเวทีทั้งหมดวันนี้ต่ายนั้นมอบสมทบให้กับทางพระอาจารย์เพื่อบูรณวัดต่อไปค่ะ ทางทีมงานก็ต้องขออนุโมทนาบุญกับเธอในครั้งนี้ด้วยค่ะ